โอเคผมก็กราบสวัสดีนะผมวัยรุ่นทุกคนกันด้วยนี่ผมก็สำหรับวันนี้นะผมพี่ก็อยู่ในเว็บ ดี ไอ ดี Store Shop นะทุกคนสำหรับน้องๆคนไหนนะที่อยากได้ ไอ ดี นะครับในงบหลักสิบก็วันนี้พี่พาทุกคนมาอยู่กับเว็บนี้เลยทุกคนก็ก่อนอื่นนะผมเราต้องสมัครกันก่อนนะทุกคนแล้วก็วันนี้พี่มีโค้ดมาแจกกันด้วยนะผมใครอยากได้โค้ดนะผมก็เดี๋ยวเราไปใส่พร้อมกันเลยนะทุกคน โอเคผมก็ทางด้านบนนะผมจะเป็น user นะผมบรรทัดที่สองจะเป็นรหัสผ่านบรรทัดที่สามก็จะเป็นยืนยันรหัสผ่านนะทุกคนแล้วก็กดสมัครสมาชิกไปเลยครับ ก็เข้ามาในหน้าเว็บนะผมก็โปรโมชั่นพิเศษตอนนี้ก็คือเติมเงินครบสองเก้าจะได้เครดิตคูณสอง นะทุกคนก็อย่างเช่นเราเติมสามร้อยเราก็ได้หกร้อยนะทุกคนเราเติมห้าร้อยแล้วก็จะได้หนึ่งพันเลยนะครับทุกคนส่วนใครถ้าเติมหนึ่งพันนะผมก็จะได้เป็นสองพันเลยนะทุกคนคือแบบคุ้มๆมากๆเลยนะครับผมสำหรับการเติมเว็บนี้นะทุกคน ก็นะผม ไอ ดี ก็ให้มีได้เลือกเยอะแยะมากมายทุกคนจะเป็นไม่ว่าจะเป็นหัวค้าหมวก F นะครับ ไอ ดี โคตรรวยนะครับหรือจะเป็น ไอ ดี ปืนอัพนะครับผมก็ โอเคครับผมก็เดี๋ยวเรามาจัดกันดีกว่าทุกคน สำหรับเนี่ยผมวันนี้ก็เดี๋ยวไปดูวิธีการเติมเงินก่อนเดียวครับผม โอเคครับผมสำหรับวิธีการเติมเงินเว็บนี้ก็จะเป็นการเติมแบบซองขวัญนะทุกคนสำหรับใครที่เติมซองขวัญไม่เป็นก็สามารถดูคลิป นะผมตรงนี้นะผมแล้วก็ลิงก์ซองขวัญไว้แบบนี้ได้เลยนะครับทุกคน โอเคง่ายๆนะครับก็ไปดูคลิปนะครับผม แล้วก็ใส่โค้ดตามพี่ได้เลยนะทุกคน นี่ฮะก็ใส่ตามพี่ได้เลยนะทุกคน ดี ไอ ดี ขีดสองห้าสี่หกนะครับ กดตรวจสอบครับให้ทุกคนพี่ได้หนึ่งร้อยครับทุกคนใครได้เท่าไหร่กันบ้างนะผมใครได้เท่าไหร่ก็มากันด้วยนะทุกคนโอเคก็เดี๋ยวพี่ขอจัดเลยละกันนะทุกคน วันนี้ก็จัดเป็นอะไรเดียทุกคน จะเป็นหงข้าวนะครับ ไอ ดี หมวก F นะครับผม ไอ ดี โคตรรวยนะครับ ก็ดูอะไรดีอะทุกคน อืม โอเคขอวันนี้มันนี้เป็น ไอ ดี หัวข้าวดีกว่าครับผมจัดเลยดีกว่าครับทุกคนไป อ้าวเฮ้ยทุกคนได้ด้วยครับทุกคนแสดงว่ามันดี โอเคครับผมก็เดี๋ยวเราไปดูในเกมอะไรดีกว่าครับผมว่า วันนี้ <coughs> เป็นไงนะทุกคนโอเคเดี๋ยวไปดูในเกมอะไรดีกว่าครับผมปักหนึ่งครับ โอเคทุกคนก็ตอนนี้ผมพี่ก็อยู่ใน ไอ ดี เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับผมก็ จะเป็น ไอ ดี นะหัวข้าวนะครับผมแล้วก็จะมี อ่าชุดอ่ามี หมัดไฟด้วยนี่ครับผมแล้วก็จะมี อ่าปืนอัพนับหนึ่งกระบอกนะครับนี่ เป็นเอ่อทอมสันนะครับผม ทอมสันหนึ่งกระบอกนะครับแล้วก็จะมีมีท่าไอ้นี่ด้วยทุกคนดูดิ ท่าชักโครกนะครับผมท่าใหม่นะที่ที่เพิ่งเข้ามาเลยนะครับ แล้วก็จะเป็นนี่ครับผม ท่านี้ครับผม มี Hyper Book ด้วยนะครับผมสำหรับใครที่อยากได้ดีแบบนี้เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปแล้วกันนะทุกคนก็ลองมาสุ่มกันดูนะครับทุกคนก็โคตรตึงๆไปเลยครับผมสำหรับ ไอ ดี นี้นะ ไอ ดี ห่วงคราวนี้นะครับทุกคนโอเคผมก็ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งไว้ด้วยนะทุกคนแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าผมก็วันนี้ก็บ๊ายบายครับ